สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของจีนนะครับ ที่พวกเขานั้นขยายแสนยานุภาพกองทัพเรือแบบก้าวกระโดดนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเพราะอะไรทำไมจีนถึงเร่งพัฒนากองทัพเรือของตัวเอง อย่างเร่งรีบนะครับ เรื่องนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทางด้านออล่าบิกเกอร์ผู้สื่อข่าวประจำประเทศจีนของสำนักข่าว BBC เนี่ยครับ เขาได้รายงานเรื่องนี้กันเอาไว้ ก็ขออนุญาตหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ หากว่าคุณผู้ชมนั้น ชอบเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศแบบนี้ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังครับ เขาบอกว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมาจีนได้ทุ่มงบประมาณส่งเสริมอุตสาหกรรมการต่อเรือ และ ได้ผลกำไรอย่างงดงามคำสั่งต่อเรือกว่า 60% ทั่วโลกในปีนี้ตกเป็นของอู่ต่อเรือในประเทศจีน พูดง่ายๆก็คือว่าจีนต่อเรือมากกว่าประเทศอื่นใดในโลก เพราะสามารถทำเสร็จได้รวดเร็วยิ่งกว่าผู้ใด นิกไซต์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินเรือและกองทัพเรือจากสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการศึกษาเชิงยุทธศาสตร์ของอังกฤษบอกว่าขนาดของอุตสาหกรรมต่อเรือจีนยิ่งใหญ่เหนือธรรมดาจริงๆในหลายด้านนั้นน่าตื่นตะลึงจน เรียกว่าหลายคนที่พบเห็นนั้นก็ต้องตกใจ ตำแหน่งผู้นำระดับโลกดังกล่าวตกเป็นของกองทัพเรือจีนด้วยเช่นเดียวกันเพราะบัดนี้พรรคคอมมิวนิสต์จีนได้เป็นเจ้าของกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีเรือรบในสังกัดถึง 234 ลำในขณะที่กองทัพเรือสหรัฐมีเพียง 219 ลำเท่านั้น สาเหตุที่จีนมุ่งทะยานแบบจรวดขึ้นสู่การเป็นมหาอำนาจทางทะเลส่วนหนึ่งมาจากความรุ่งเรืองเฟื่องฟูของการค้าทางทะเลโดยประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับ 2 ของโลกอย่างจีนนั้นมีเมืองท่าถึง 7 แห่งแต่ ติด 10 อันดับแรกของเมืองท่าที่ดีที่สุดหรือว่าคึกคักที่สุดของโลกเมืองท่าเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อเส้นทางการจัดส่งสินค้าระหว่างประเทศ ส่วนเมืองแถบชายฝั่งของจีนก็มั่งคั่งอย่างยิ่งเพราะการค้าขาย ยิ่งจีนมีความทะเยอทะยานในการเป็นมหาอำนาจทางทะเลมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งสะสมอาวุธในรูปแบบของเรือรบมากขึ้นเท่านั้นซ้ำยังมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมในการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือเกาะและน่านน้ำในทะเลจีนใต้รวมทั้งน่านน้ำอื่นๆที่อยู่ห่างไกลออกไปอย่างแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงต้องการให้จีนนั้นเป็นมหาอำนาจทางทะเลแต่เขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่นั้นยังคงเป็นคำถามที่ต้องรอดูกันต่อไปโดยพิธีสวนสนามครั้งใหญ่ซึ่งจะมีขึ้นที่กรุงปักกิ่งนั้นสามารถจะเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดว่าจีนเข้าใกล้เป้าหมายในการเป็นมหาอำนาจทางทะเลแค่ไหน ทางการจีนยังได้เชิญประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย คิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือมาร่วมพิธีสวนสนามดังกล่าวเพื่อแสดงความท้าทายต่อชาติตะวันตกที่เป็นปฏิปักษ์กับพวกเขาสหรัฐและบรรดาชาติพันธมิตรตะวันตกต่างกำลังเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อเพื่อได้ชมการแสดงแสนยานุภาพของจีนในพิธีสวนสนามดังกล่าวซึ่งคาดว่าจะมีการนำเอาขีปนาวุธต่อต้านเรือรบโดรนโจมตีใต้น้ำและอาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่าอาวุธไฮเปอร์โซนิกออกมาอวดโฉมสู่สายตาชาวโลก แม้กองทัพเรือสหรัฐยังคงได้เปรียบจีนอยู่มากแต่เล็งเห็นแล้วว่าจีนเริ่มตีตื้นเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของศักยภาพทางด้านการทหารทว่าสหรัฐยังคงมีทางออกในกับปัญหานี้เพราะความสามารถของอุตสาหกรรมการต่อเรือในสหรัฐได้หดหายและเสื่อมถอยลงไปมากตลอดช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเคยประกาศว่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างเร่งด่วนได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารให้เร่งฟื้นฟูอุตสาหกรรมการต่อเรือของอเมริกันเพื่อเรียกคืนความได้เปรียบทางทะเลของสหรัฐให้กลับมาเป็นดังเดิมแต่เรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญอย่าง นักวิเคราะห์คนนี้มองว่าเป็นคำสั่งที่ทำให้สำเร็จได้ยากมาก ข้อมูลจากศูนย์เพื่อการศึกษายุทธศาสตร์และการกิจการระหว่างประเทศของสหรัฐระบุว่าระหว่างปี 2019 ถึง 2023 อู่ต่อเรือใหญ่ที่สุด 4 แห่งของจีนได้แก่เมืองต้าเหลียนกวางโจวเจียงหนานและหูตงจงหัวสามารถต่อเรือรบได้ถึง 39 ลำโดยมีระวางขับน้ำรวมกันทั้งหมด 550,000 ตัน ระวางขับน้ำคือปริมาตรของน้ำที่เรือเข้าไปแทนที่โดยเป็นวิธีสากลในการวัดและบอกขนาดของเรือลำหนึ่งหรือว่ากองเรือทั้งหมดซึ่งเมื่อเทียบกับจีนแล้วปัจจุบันราชนาวีอังกฤษมีระวางขับน้ำของเรือรบร่วมกันที่ 399,000 ตันเท่านั้น อย่างไรก็ตามแม้จีนจะมีกองทัพเรือขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเพราะมีจำนวนเรือรบมากกว่าใครแต่กองทัพเรือสหรัฐระวางขับน้ำรวมกันมากกว่าและในตอนนี้ยังทรงพลังแข็งแกร่งกว่าจีนโดยมีจำนวนเรือบรรทุกเครื่องบินมากกว่าด้วย แต่ทว่าจีนนั้นก็พยายามไล่กวดสหรัฐเรื่องของแสนยานุภาพทางทะเลอย่างไม่ลดละโดยอเล็กซานเดอร์ ปาล์มเมอร์นักวิเคราะห์จากสถาบัน CSIS ก็บอกว่าเบื้องลึกการสะสม กำลังของกองทัพเรือจีนแสดงให้เห็นว่าไม่มีสัญญาณใดๆที่บ่งชี้ว่าจีนนั้นรามือหรือชะลอความเร็วในการไล่กวดสหรัฐแม้แต่น้อย จำนวนเรือรบไม่ใช่ตัวชี้วัดเดียวที่จะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของกองทัพเรือได้แต่ที่ผ่านมาความสามารถในการต่อเรือลำใหม่ของจีนน่าทึ่งมากและอาจจะสร้างความแตกต่างในเชิงยุทธศาสตร์ได้ หนึ่งในบรรดาอุปสรรคที่ยังคงขัดขวางไม่ให้จีนก้าวขึ้นแท่นมหาอำนาจทางทะเลแทนที่สหรัฐแม้จะมีจำนวนเรือรบมากกว่าก็คือการที่จีนมีเรือบรรทุกเครื่องบินที่ประจำการเพียง2ลำและมีเรือดำน้ำน้อยกว่าสหรัฐนักวิเคราะห์บางรายมองว่าเทคโนโลยีที่ทัพเรือจีนใช้ยังล้าหลังและต่ำชั้นกว่าทัพเรือของกองทัพเรือสหรัฐซึ่งได้เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารมาก่อนตั้งแต่ยุคสงครามเย็น เรือดำน้ำของจีนถูกออกแบบมาใช้งานในน้ำตื้นอย่างเช่นในแถบทะเลจีนใต้ซึ่งตอนนี้สหรัฐกับจีนกำลังเล่นเกมแมวไล่จับหนูกันอยู่ที่นั่นแต่ถ้าว่าความสามารถของกองทัพเรือจีนในการเดินทางสู่น่านน้ำที่ไกลจากแนวชายฝั่งของตนเองนั้นยังมีข้อจำกัด ฐานทัพเรือที่เมืองอี้หลินใน ทางตะวันออกของมณฑลไหหนานบัดนี้มีท่าเรือใหม่ถึง5แห่งซึ่งดูเหมือนว่าจะสร้างเสร็จในช่วง5ปีที่ผ่านมาและคาดการณ์กันว่าจีนเตรียมประจำการเรือดำน้ำขนาดใหญ่ที่สุด5ลำที่ท่าเรือเหล่านี้โดยล้วนเป็นเรือดำน้ำชั้นจินหรือที่เรียกกันว่าไท 094 ซึ่งสามารถบรรทุกขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ลำละ12หัวรบ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับจีนยังแสดงให้เห็นถึงการทดสอบและซ้อมใช้โดรนโจมตีใต้น้ำที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างน้อย2รุ่นโดยโดรนใต้น้ำที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายตอร์ปิโดจะถูกนำออกมาในพิธีสวนสนามในวันที่3กันยายน โดรนใต้น้ำเหล่านี้จะช่วยให้กองทัพเรือจีนสามารถดำน้ำลาดตระเวนเพื่อตรวจการในเขตน้ำลึกรวมทั้งตรวจจับเรือดำน้ำของศัตรูหรือว่าสายเคเบิลสื่อสารใต้ทะเลโดยไม่ต้องเอาชีวิต ของกำลังพลนั้นไปเสี่ยง แมทธิว ฟูนาริโอโอลีนักวิเคราะห์ประจำโครงการอำนาจจีนของสถาบัน CSIS บอกว่าเทคโนโลยีทางทหารของจีนนั้นส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์และเส้นเวลาในการพัฒนายังคงไม่ชัดเจนดังนั้นคำถามใหญ่ตอนนี้จึงเป็นเรื่องที่ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าเทคโนโลยีของจีนนั้นจะพัฒนาถึงขั้นที่ใช้ได้ถึงกระนั้นฟูนา อีโอลี่ก็บอกว่าสหรัฐไม่อาจมองข้ามภัยคุกคามจากอุตสาหกรรมการต่อเรือของจีนและการเสริมสร้างแสนยานุภาพทางทะเลของจีนถูกขับเคลื่อนด้วย สิ่งที่บอกว่าพวกเขานั้นมีความเจ็บปวดในอดีตดังนั้นพวกเขาจำเป็นที่จะต้องเพิ่มพลังอำนาจและความรักชาติเข้าไป สิ่งที่ทั่วโลกนั้นกำลังจับตามองนั่นก็คือการขึ้นสู่เป็นมหาอำนาจของจีนในสายตาของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วเป็นการฟื้นตัวจากอดีตอันน่าอัปยศอดสูมากที่ผ่านมาเขาเฝ้าเน้นย้ำถึงคุณค่าของการมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์นั้นซ้ำรอยเดิมในตอนที่จีนถูกรุกรานหลายครั้งระหว่างปี 1840 ถึง 1949 จนราชวงศ์ชิงที่เคยเกรียงไกรล่มสลายบ้านเมืองตกอยู่ในสภาพจลาจลทั้งมีการปฏิวัติและสงครามกลางเมืองทำให้ประชาชนต้องประสบกับความทุกข์ยาก ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงให้คำมั่นว่าจีนนั้นจะต้องไม่ถูกเหยียดหยามเกียรติเช่นนั้นอีกและชาวจีนจะต้องไม่พบเจอกับความทรงจำอันขมขื่นจากการถูกต่างชาติรุกรานอีกต่อไป ที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็จะเห็นได้ว่าเวลานี้จีนนั้นเริ่มมีการพัฒนาในเรื่องของกองทัพเรืออย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเนี่ยครับพวกเขานั้นได้มีการเสริมกองกำลังทางเรือมีการ พัฒนาเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะติดตั้งกับเรือรบรุ่นใหม่ๆได้มาอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวเหล่านี้แหละครับจีนนั้นก็กำลังดำเนินการในการที่จะสร้างอำนาจในน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกมากขึ้น ในขณะที่เพื่อนบ้านตั้งแต่ไต้หวันไปจนถึงออสเตรเลียก็เริ่มที่จะมีความกังวลกับคำขวัญเชิงยุทธศาสตร์ดั้งเดิมของจีนที่ได้ยึดหลักซ่อนความแข็งแกร่งรอคอยโอกาสกำลังผลิดอกออกผลอย่างงดงามในปัจจุบัน นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้เข้ามาแล้วนะครับท่านสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนเดือนละ100 บาทหรือว่าท่านจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็169 342 5111นะครับ169 342 5111ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันครับ